ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ตอนนี้ก็หนาวเช่นเดียวกันนะคะ สภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะ หลายวันติดต่อกันมาแล้วเนี่ยทำให้ชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆนะคะ บนพื้นที่สูงเนี่ยเขาต้องออกมาผิงไฟกันค่ะ เพื่อบรรเทาความหนาวนะคะ รวมไปถึงพระสงฆ์ในชนบทด้วยค่ะ ที่จะต้องเลื่อนเวลาออกบิณฑบาตค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นติดต่อกันมาหลายวันเนี่ยเนื่องจากอุณหภูมินะคะ ต่ำสุดจะเหลือเพียงแค่ 10-12 องศาเท่านั้น บนพื้นที่สูงติดป่าห้วยขาแข้ง ในตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่ และตำบลหนองหลางอำเภอห้วยคด ในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ช่วงเช้ามืด ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ละว้า แล้วก็ขมุกค่ะที่มีถิ่นอาศัยอยู่ดังกล่าวนะคะ ต้องออกมารวมตัวกันก่อไฟผิงในช่วงเวลากลางคืนก่อนเข้านอน แล้วก็ช่วงเช้ามืดนะคะ ก่อนที่จะออกไปทำไร่ทำสวนเพื่อคลายความหนาวเย็นค่ะ
คุณเซียวพรเห็นเลยเมื่อสักครู่ไหม น้องสุนัขน้องหมาก็มานั่งผิงไฟด้วย
ก็หนาวเหมือนกันค่ะ
อ้าวพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าบังคับในพื้นที่ภาคราบของจังหวัดอุทัยธานีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 14-15 องศาส่งผลกระทบครับต่อพระภิกษุสงฆ์นะครับอย่างที่วัดบ้านป่ากล้วยตำบลทุ่งพงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีก็สภาพอากาศหนาวเย็นครับทุกรูปก็ต้องสวมไหมพรมนะครับไปถึงหูขณะเดินบิณฑบาตให้ความอุ่นร่างกายเพราะว่าช่วงนี้เองสายๆสักนิดหนึ่งก็เลื่อนเวลาออกไปนะครับจากปกติก็ประมาณ 5:00 เศษๆก็จะออกไปประมาณ 6:15 น.กว่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่า พื้นที่ของวัดเองก็ติดอยู่บริเวณป่าห้วยขาแข้งนะครับอากาศก็หนาวเย็นเอาเป็นสีสันละครับว่าเรื่องของการเดินทางนอกจากอากาศเย็นแล้วพื้นยังเย็นอีกนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์เวลาบิณฑบาต
ค่ะ ใช่แล้ว
ส่วนมากไม่ใส่รองเท้านะครับเพื่อเป็นการจาริกไปโปรดญาติโยม
อืม